ในยุคสมัยที่ทุกคนสามารถเป็นสื่อ และสื่อสามารถเข้าถึงทุกคนได้อย่างง่ายดาย และมีเนื้อหาที่หลากหลาย แต่เรื่องดีไม่ดัง เรื่องที่ดังกลับเป็นเรื่องที่ไม่ดี ด้วยความที่สื่อมีอิทธิพลต่อการเรียนรู้และพฤติกรรมของเด็กและเยาวชน แต่สื่อที่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนกลับมีจำนวนน้อย การผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มีข้อจำกัดหลายประการ ขณะเดียวกันก็ไม่เป็นที่นิยมของผู้ผลิตและผู้สนับสนุนการผลิตสื่อ ทำให้ขาดเงินทุนในการเผยแพร่สื่อที่มีคุณภาพ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พันธกิจสำคัญที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญและพยายามสนับสนุนการสร้างสื่อดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้การสร้างนิเวศสื่อดีจึงเป็นเป้าหมายสำคัญที่ไม่เพียงแค่ต้องการสนับสนุนให้มีสื่อดีๆ แต่มุ่งหวังถึงพลังของสื่อดีว่าจะมีส่วนในการร่วมสร้างสรรค์สังคม
บทบาทของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับ ก็เป็นกลไกของทางภาครัฐที่เราจะนำกองทุนนี้นะครับ ไปพัฒนาให้กับผู้ที่คิดงานเป็นโครงการนะครับ แล้วก็สนับสนุนผ่านกองทุนไป เพื่อที่จะให้เกิดการขยายต่อยอด แล้วก็ทำให้สื่อนั้นเป็นสื่อที่ดี เป็นสื่อที่ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นหลังๆต่อไปในเรื่องของการเสพสื่อแล้วก็การทำสื่อ เพราะเดี๋ยวนี้นะครับทุกคนสามารถเป็นสื่อได้เองจากเทคโนโลยีทันสมัยเรื่องของเครื่องมือสื่อสาร ก็สามารถที่จะนำเสนอข้อมูลต่างๆที่ดีได้ ฉะนั้นปีนี้นะครับเราจึงมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างระบบนิเวศที่ดี ก็คือเอาสิ่งดีมาเจือจางสิ่งที่ไม่ดี
Grants for Change การเปิดรับข้อเสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนทุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์หวังเป็นกลไกสำคัญในการค้นพบผู้ผลิตที่มีคุณภาพ
อยากเห็นช้างเผือกเป็นเวทีที่จะทำให้กองทุนกับช้างเผือกเนี่ยมาเจอกัน นี่คือการค้นพบผู้ผลิตหน้าใหม่ รายใหม่หรือรายเดิมที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ สร้างสรรค์ผลงานใหม่ กลไกการจัดสรรทุนที่เรามีภายใต้วงเงินที่ค่อนข้างจำกัดไม่เกิน สามร้อย ล้านบาทเนี่ยจะได้เกิดโอกาสตรงนี้ได้เจอช้างเผือก ต้องการให้กองทุนเป็นกลไกสำคัญในการที่เราจะไปค้นพบผู้ผลิตที่ดีมีคุณภาพและก็สร้างสรรค์งานใหม่ กองทุนจะทำหน้าที่ตรงนี้
และกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ยังหวังที่จะเฟ้นหาคนที่มีความฝัน สร้างสื่อดีเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สังคม
อยากให้ทุกคนฝันร่วมกันฝันว่างานนั้นจะเป็นมาสเตอร์พีซที่จะสร้างผลกระเทือนทางสังคมไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย แต่ว่าส่งผลกระเทือนไปยังนานาชาติได้ไปทั่วโลกได้แล้วคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์นะคลิปหนึ่งคลิปเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเลย ก็อยากจะเชิญชวนผู้ขอรับทุนทุกคนทุกท่านเลยว่าให้คิดใหญ่ งานของท่านอาจจะดังไกลไปทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย